มาครับผมพี่น้องก้อยขมๆมื้อนี้ กับนักตกปลาพาแซบผักเยอะแยะมากมายครับผม มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆนำกัน มาบาดนี้ เริ่มทำงานแล้วตอนนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบพี่น้อง นี่นี่นี่ เมนูเด็ด
อืม
ก้อยพระถาดบักไงครับผม มื้อนี้ จวดจ้ากับบ่าวอุดมครับผมด้วยน้ำบักตูมยั่วๆครับผม
น้ำบักตูมครับผม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำกันกับนักตกปลาหลังจากห่างหายกันไปโดนครับผม
ครับ
เอ้า กินน้ำบักตูมส้นแก้วจักหน้อยพี่น้องเอ้ย เอามาครับผม
มาครับบัด
เขาไม่ได้หนึ่งครับผมเขาซื้อมา
เดี๋ยว
เป็นไงครับผมรสชาติรสชาติ
นี่ดีนะครับ
ควรนะผู้ใดเฮ็ดนะบัด
สุรินทร์เหรอ
สูตรสุรินทร์เหลาครับผมก้อยสูตรสุรินทร์เหลา ไม่ <laughs> ถาดนึงกินเบิดบ่ละบัด
กระเทียมโทน
มามาครับผม
เนี่ยครับกระเทียมโทนบ้านเฮาล่ะ
อืม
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 จีดจานเลยกระเทียมโทนเนี่ย
อืม ลืมบอกผักด้วยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับ
ยอดสะเดาอ่อนๆหมักลิ้นฟ้า มะละ นี่ผัก กาดขาวน้อย นี่ ใบบัวบกหรือผักหน่อครับผม โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักนี่เตรียมสติง
สะสะใจเนี่ยว่าถาดบางไงหนึ่งครับผม
นี่ครับ ก้อย
อืม
อือหือ ยอด
ขอโทษขออภัยคนว่ากินเนี่ยกินดิบเด้อครับผม
ครับ
เฮ็ดเองครับผม
อืม นี่ครับ
แบบหั่นไว้ก็มีครับผม
ผักกาด
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง จะเดากำลังออกพี่น้องเอ้ย จะเดาหัวปี กะสิมีราคาเนี่ยจังหน่อยครับผมนี่ อืม คุยกับลาบออกไป อืม จะเดาว่าค่อยขมปานไหนวะ
แล้ว
อืม ขนาดใช้ดีน้องค้อนเพิ่ม
อืม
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 อืม อืม พังนอกพี่น้องพังนอก ว่าใบบัวบกล่ะครับผม
ประกาศ
<laughs> ก้อยก้อยฐานไงสะใจแห้งพี่น้องเอ้ย
ประกาศเขาหน่อย สุดยอดครับพี่น้องเลย
บรรยากาศอยู่หน้าบ้านครับผมจะมีเสียงรถเสียงลาเนี่ยเด้อ
เมื่อ
อืม มาเรียกฟ้าผมหน่อยเนาะ
ผมน้อย
อืมคำโอโอบ่เนี่ย
ๆครับโมโบครับ
อืมพูดอ่ะ มื้อนี้ย่องกับบ่าวอุดมครับผม เข็มสวนของแท้
อืม จิตจัด
พริกโถเอฟซีนะฮะ
นี่ครับ พริกน้อยบ้านเฮา พริกขาว อัดเข้าไปลูกโดด อืม
สุดยอดสุดยอด ใจเนื้อถาดเป็นไง
อืม นี่พี่น้อง
อืม ข้าวเหนียวหนึ่งห่อผ่านไปครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเสียงรถเสียงลาเนี่ยจังหน่อย เฮียเฮียบอ่ะ
ว่าขับรถอยู่
ผมแบบนั้น อืม เบิดเท่านั้น
เหมือนตอนนั้นพี่น้องเลย
น้ำบักตุ่มลองคอไปนำครับผม
อืม
เป็นไงครับแซ่บบ่ครับผม
แซ่บครับ แซ่บ
เบ้อ เป็นก้อยสูตรสุรินทร์เหลาเด้อพี่น้อง กระเทียมโทน อืม บ่าวอุดมมากินผักกาด โอ้กินผักหนอกอืม ลุย ครับผม อืม ทำโอโอ
อืม
ขึ้นเหรอ สะใจบ่
โอเคครับ
ใช้กว่าไปซื้ออยู่เนาะ
อืม
อันนี้มีเนื้อผัก ผงชูรสลวกน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยผมเก็บมาลวกเสียดายผมตัดทิ้งนะ เอามาแก้เผ็ด
นี่ครับใบบัวบก
อืม
ใบบัวบก
ใส่กับลูกโดดนะ เติมกินเบิดบ่บาวอุดมนี่ ฮะ
จังหวะ
ห้วย จังหวะในตะบาวโก้อีสานผาแดกเพิ่นต้นร้อยยี่สิบแปดยิ้มสองจานหมดแล้วเว้ย
ปาด เนี่ยครับ คำบัวบก ใส่กับใบบัวบก
กำลังกินก้อยแซ่บสะใจครับ
อืม ครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็อีกค่ำนะพี่น้องเอ้ย
ห้าโมงห้าสิบครับ บรรยากาศตอนนี้ ค่ำเร็วครับหน้าหนาว
มืดเร็วเร็ว
อืม เอาข้าวเหนียวเจ้า กินมาจ้ะ
เอาเลยเออ กำนี้ก็พอแล้ว อืม
เบิดเลย
เราห้อนหูพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เสียงทั้งทางเป็นตลาดเด้อพี่น้องเออ
อืม
ตลาดอยู่ข้างบ้านครับผม
จัดผัก
เป็นนะ แหม่โอ้ฮ้อนหูแบบแบบนี้อย่างนอกบัดนี้
พริกบ้านเฮา แต่ว่าบางคนก็ว่าพริกกะเหรี่ยงมาจ้ะ
อืม
น้องเหมือนกันนะ
ของแท้
อืม
อืมข้างนอกก็ขายดี เนาะของจริงพี่น้องเอ้ย สุดจัดประหลัดบอก
อืม
กับบรรยากาศหน้าบ้าน แต่เดาของผมกินกับก้อย
ผักกาดขาวหน่อยนี่ก็แซ่บเนาะ
อืม นี่บางพี่ของเอเล่อยู่พี่ปันนี้
อืม
อืม
ครับ
จุดจัดประหลัดบอกพี่น้องเออ
สุดจัดประดัดบอก
อย่างไรเสียงรถผู้ใดมาเดี๋ยวครับ อืมอืม เป็นไงครับผม
สุดยอดเลยครับ
อืม อ๋อ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ครับผม
ที่เข้ามาร่วมรับชมมาให้กำลังใจนักตกปลาอยู่เสมอครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
ขาดบางไงนึง
มันหลายบท
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีหลังบ้านหยิบต่อกับบ่าวอุดมต่อครับผม
ครับ
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
ไป สวัสดีครับผม